สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับมาดามอีกคือเก่าแต่ไม่คือเก่า ภาษาไทยสิว่าจั่งใดเนาะบาด วันนี้มาเจอกับมาดามเหมือนเดิม แต่ไม่เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความปัง เจ็ดเซียนดังผงาด ผงาดสุดๆพ่อแม่พี่น้อง ผงาดสุดๆ มีใครทำได้ไหม มีใครทำได้ไหมแบบนี้เนาะ โอ้ย สิได้สูดกินน้ำซะก่อนเด้อนี่พ่อแม่พี่น้อง เสียงเริ่มดัง คอก็สิแหบซะแล้ว เฮแต่มื้อวานนี่เนาะ สนั่นหวั่นไหวแหม กินน้ำจักหน่อยก่อนพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ลีลาเนาะเจ้าติ บ่ บ่ พ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ลีลา มื้อนี้ของจริง เอาจริงเสียงจริงเลยมื้อนี้ กินน้ำไว้ก่อน กินน้ำไว้ เดี๋ยวสิไปแนวอื่นก่อน สิบ่ได้มาสาธยายสัมมนาตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้อง หาใดได้ หาแบบนี้หาไสได้พ่อแม่พี่น้อง สามตัวแตก สองตัวบนล่าง ส.เชษชัยทำมาแล้วสองงวดติด ทำมาแล้วสองงวดติด เข้าตัวเน้นตัวเจาะเด้ของ ส.เชษชัย แต่ตอนนั้นมีหกหาง รวมตัวเบิ้ลเป็นแปดหาง เข้าตัวเน้นตัวเจาะรวมตัวเบิ้ลแล้วเป็นแปดหาง แต่ของเลขลับนางฟ้ารวมตัวเบิ้ลแล้วแค่หกหาง เข้าทั้งบนและล่าง เบิ่งดูนี่พ่อแม่พี่น้อง เข้าไปที่ 05 ตรงๆ แบบไม่ต้องกลับ ล่างเข้าที่ 7667 แล้วก็สามตัวแตก เมื่อคืนอยู่ในกลุ่มมาดามฮอดลืมฮอดอันตัวนี้วงกลมให้เพิ่นแหมพ่อแม่พี่น้อง อารามดีใจคักหลายวงกลมแต่ตัวนี้ก็ละสามตัวแตก เมื่อเบิ่งคักๆ แล้วมาฮ้องอยู่ผู้เดียวบาดนี้ ฮ้องอยู่ผู้เดียวแล้วบ่มีหมู่เนาะ สุดๆ ปังๆ เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง มีไผได้ไผตามบ่ มีผู้ใดเฮ็ดได้แบบนี้บ่ ถือว่าสุดยอดเด้เนาะ เจ็ดเซียนดังที่มาดามลงคลิปเมื่อวานนี้ สรุปเจ็ดเซียนดังมาดามว่า ให้เบิ่งของเลขลับนางฟ้านี่เด้อ ให้เพิ่นได้มีจุดยืนนำเพิ่นแหน่ว่าซั่นว่า หาจุดยืนให้เพิ่นนำแหน่ ซั่นสงสารเพิ่น เบิ่งให้เพิ่นนำแหน่เด้อพะนะ แตกสามตัว สองตัวบนล่าง ปาดติโท แล้วก็เลขนี้ที่มา ก็ทำไปแล้วเหมือนกัน สามเซียนแล้วเด้พ่อแม่พี่น้อง งวดนี้สิเป็นเซียนใด สิบ่เป็นเซียนมาดามซะบ่ ข่อยเว้าเด้ ย้านหมู่ได้ยิน ย้านเซียนเซียนเพิ่นอยากอาย <laughs> ย้านเซียนเซียนนี่เพิ่นอยากอาย ต่อไปสิบ่เป็นของมาดามบ่พ่อแม่พี่น้อง เป็นจั่งใดมื้อวานมาดามบอกอยู่ว่าเอาของมาดามไปเด้อ ผู้ใดสิเอาไปช่องใดน่ะว่าซั่น เข้าแล้วเด้อ ของดาราก็ได้เนาะ มาเบิ่งบาดนี้พ่อแม่พี่น้อง เว้าโดนคักเนาะเจ้าพี่น้องเอ้ย เว้าแหน่เด้อ สะออนแหม เนี่ยของเพิ่นน่ะเข้าไปตัวนี้เด้อ เนี่ยของเลขลับนางฟ้าแตกสามตัว แตกสามตัว สองตัวบน สองตัวล่าง สามตัวโต๊ด อีพ่ออีแม่ แตงโมแตงสาง ไผได้ไผตามบ่น้อ ยามเข้าบ่เบิ่งเด้เพิ่น ยามเบิ่งนี่สิบ่เข้าซะบ่น้อบาดนี้ อย่าว่าบ่เข้าเด้อ เลขลับนางฟ้า ให้ไปเด้อ ให้ไปเด้อค่ะเด้อ ให้พาเพิ่นไปเด้อ เป็นหยังเจ้าจั่งเอามาเรียงกันไล่ซ้ายอยู่ เจ็ดเซียนดังทำได้แล้วสามเซียน เมื่อคืนคือของเลขลับนางฟ้าแตกบนล่าง แตกสามตัวโต๊ด สองตัวบนล่าง เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้องบาดนี้ บ่ต้องไปเบิ่งอื่นไกลดอก เบิ่งเจ็ดเซียนดังเนี่ย เพิ่นจั่งบ่หนีจากเฮา รับรองว่าบ่หนีอันนี้ เพราะว่าเอาฝ้ายผูกใส่กันไว้แล้ว <laughs> มีบ่มีก็ต้องไปนำกันนี่ เจ็ดเซียนดังนี่ มาบาดนี่ เอาเว้าโดนแหน่จักหน่อย มาไปดูบาดนี่ ว่าของเพิ่นสิให้ตัวใด มีไผเข้าแหน่ ของซอแชทใช่ก็เข้าแต่ตัวรูดบ่ แม่นบ่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ บาดนี่ของแท้เด้อมื้อนี้ ของหมู่บ้านนี่เข้าแต่ตัวรูดเนาะ ของซอแชทใช่เจ็ดเซียนดัง ยังมาให้เห็นนะ ยังไม่หลุดนะคะ ยังไม่หลุดนะ แล้วก็ของเลขมีที่มา อันเอฟซีมาดามก็น่ารักน่ารักเด้ คันเฮ็ดหยังบ่ถืกเพิ่นก็เข้ามาบอกมาเตือนดีๆ เด้ แล้วก็ของเลขมีที่มาพ่อแม่พี่น้อง ถือว่ายังไม่หลุด มาทั้งบนและล่าง แตกสามช็อตนะ เจ็ดมาบนมาล่าง ห้าเข้าหลักหน่วยไป จับคู่ให้ไม่ถูก บัดนี้ของไผ บัดนี้ของดารา มาเบิ่งของดารา เอาเบิ่งเจ็ดเซียนดังก่อนพ่อแม่พี่น้อง ป๊าด เจ็ดเซียนดังเข้าเกือบจะทุกคน ตัววิ่งตัวรูดผ่าน ของมาดามคนสวย เป็นจั่งใด เมื่อวานมาดามบอกอยู่ว่าช่องใดเพิ่นสิเอาไป เอาไปนำแหน่ เอาของมาดามไปโลด มาดามบ่ว่าซั่น เข้าแล้วเด้ สี่หางหนึ่งเด้พ่อแม่พี่น้อง แตกแล้วเด้ เข้าตัวเน้นตัวเจาะพุ้นเด้ เสียงดังเด้ บาดนี้เสียงดังเด้ สิได้บอกว่า อ้าว เอากระสอบมาใส่ ว่าซั่นเด้ บาดนี้ เตรียมตัวถ้าเอากระสอบมาใส่ได้ เจ็ดเซียนดังนี่ ของไผสิแตกสามตัว วันจันทร์ที่สิถึงนี่สิว่าเป็นของดารามาดามซะบ่แตกแบบนี้แม่พ่อแม่พี่น้อง เว้าเสียงดังแน่จักหน่อยคันเว้าค่อยหลาย บ่ดีตัวการถ่อมตัวหลายก็บ่ดีเนาะ เฮาต้องมีการโม้แน่จักหน่อยตัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเตรียมเอากระสอบมาใส่กระสอบผู้มือหายากเอาถุงปุ๋ย พ่อแม่พี่น้องเอาถุงปุ๋ยมาไว้เตรียมไว้ บ่ต้องไปขายไร่ขายนายากดอกเอาหน่อยไปหาหลายละเฮาเห็นบ่นี่ของเพิ่น แตกเข้า2ตัวแล้วก็มาเข้าแตก3ตัวจังซี่มันต้องไปแบบนี้ล่ะนี่ล่ะเพิ่นว่าการทำมาหากินซอยกันเจ็ดเซียนดังช่วยกันดีมากของซองสุวรรณเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะแบบไม่ต้องกลับ หมู่เจ้าคือจับทางถือคักแท้ บ่ต้องกลับเลยนี่บ่ต้องกลับเลยพ่อแม่พี่น้อง ของมาดามก็บ่ต้องกลับ ล็อกกิ๊กก็กอดคอกันมา ถือว่ายังบ่หลุด เลขล็อกกิ๊กกอดคอกันมาเก็บแตก3ตัวได้นี่ เป็น6ซื่อๆได้พ่อแม่พี่น้องคันเป็นหานี่ปาติโทแตงโมแตงสร้างให้77ออก76ตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมา บัดนี้ต่อไปเบิ่งของเซียนหนุ่มเนี่ยเด้อ เลขลับนางฟ้าก็บ่เข้าโดนแล้วเด้ ของเซียนหนุ่มก็บ่เข้าโดนแล้วเด้สิบ่แตก3ตัวคือหมู่จังซี่บ่ยังเซียนหนุ่มแต่ ปี67ต้นปีของเพิ่นแตกคือกัน แตกแบบนี้เลย3ตัวตรงๆผ่านมาแล้วเด้เซียนหนุ่มอย่าลืมเด้อพ่อแม่พี่น้องเจ็ดเซียนดังของเซียนหนุ่ม เคยผ่านมาแล้วค่ะผ่านมาแล้วของเซียนหนุ่ม อ้าว อย่าเฝ้าให้เบิ่งเถอะพ่อแม่พี่น้องของเลขลับนางฟ้าเฮามาสาธยายอันเมื่อวานนี้ซะก่อน ว่าเป็นจังใด เป็นจังใดนี่ตัวนี้ มักแห้งบ่บาทนี่อยากได้บ่คันไผอยากได้คอมเมนต์มาบาทนี้ลงให้เลยแล้วแต่ไผสิเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันเลยนี่ ไม่มี3ตัวนี้อย่าไปสปป.ลาวเว้าได้เต็มปากเต็มคำเมื่อวานเว้ามาดามเว้าคัก ว่าถ้าไม่มี3ตัวนี้อย่าไปสปป.ลาวเดี๋ยวจะไม่มีค่ารถกลับมาค่าตั๋วเครื่องบินกลับมาคันมี3ตัวนี้จังไป แตกอีหลีพ่อแม่พี่น้อง แตกอีหลีหลักหน่วยเข้าไปจริงๆมาที่5แล้วก็มาที่7เด้อหลักหน่วยเด้อ แล้วก็เลขติดเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลขติดเพิ่น เลขติดเพิ่นเข้าไป นั่นเห็นบ่ จับคู่กัน อันนี้คือการจับคู่บาทเนี่ยปาดให้เบิ่งคักอีหลีเด้ อันนี้คือการจับคู่บาทเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ แบบไม่ต้องกลับเลย แบบไม่ต้องกลับเป็นจังใดเป็นจังใดเจ็ดเซียนดังอยู่ในเจ็ดเซียนดัง บ่รวยกะจนสองอย่างบาทนี่ บาดนี้ผู้เพิ่นฟังอยู่นี่เพิ่นสิเตรียมกระสอบใส่เด้อบาทนี่ <laughs> สิเตรียมกระสอบใส่เจ้าอย่าเว้าคักหลายมาดาม ข่อยว่าสิเอาเจ้าก็นู่นนี่นั่น เจ้าก็บอกว่าอย่าเฮ็ดแฮงอย่าเฮ็ดแฮงแม่นอยู่พ่อแม่พี่น้องมาดามว่า นี่ สามตัวนี้หาหลักหน่วยหาได้แล้ว หาหลักสิบมาใส่มาดามว่าไม่ต้องถามที่ไปที่มา ให้เลขเข้าเลขปังก่อนว่าซั่นเข้าอีหลี ไปไม่ต้องกลับ อันนี้ไปเลยสปป.ลาวบ่ต้องกลับมาดอกนี่เนี่ย เข้าไปที่05เต็มเต็มพ่อแม่พี่น้อง อยากได้สามตัวบ่บาด กระซิบก่อนเด้ออยากได้สามตัวบ่คันอยากได้สามตัวคอมเมนต์มา จะบอกว่าสิเฮ็ดจั่งใดพูดแล้ว โอ้ย มาดามเจ้าน่ะรวยซะก่อนเจ้าจั่งมาบอกหมู่ติ <laughs> บ่ว่าแล้วพ่อแม่พี่น้องบ่อยากรวยผู้เดียวนี่ล่ะมันบ่ม่วนเนาะ รวยไปนำกันตั่ว ช่องเฮาก็ต้องไปนำกันตั่วเนาะแม่นบ่อ้าวให้เบิ่งไปแล้ว ว่า ของไผเข้าแหน่เนาะเจ็ดเซียนดัง อันสรุปทุกเซียนเข้าไปบ่พาโชคเนาะค่ะเนาะ50เข้าตัวกลับ เอาบัดนี้บ่เป็นการเสียเวลาเฮามาเบิ่งของเลขลับนางฟ้าเลย ผู้เพิ่นท่าจด นั่งจนปากกาสิหลุดมือแล้วมาดามเจ้าเว้าโดนหลาย บ่เว้าโดนจั่งใดของเพิ่นเข้าคักเข้าแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะปากกาข่อยสิหลุดมือแล้วเชียวมาเชียวมาว่าซั่นเอาเอามาพ่อแม่พี่น้องยับมา ยับมาบัดนี้ อันผู้ใดอยากได้ของมาไอ้เลขลับนางฟ้า คันแล้วคันผู้ใดอยากได้อันสามตัว เลขประจำวันน่ะ ไม่มีสามตัวนี้ไม่ไปสปป.ลาวคันผู้ใดอยากได้ก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวสิลงให้พ่อแม่พี่น้องอ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอ ให้ต่องวดเลยเด้เลขลับนางฟ้า ให้ต่องวดเลยเด้เลขลับนางฟ้าให้มาแล้ว ดีใจสู่คู่สู่คนเสียงเฮสนั่นหวั่นไหวละเมื่อวานนี่ของ มาดามเจ็ดเซียนดังมานบ่พ่อแม่พี่น้องมานบ่ เลขลับนางฟ้าให้มา ต่องวดเลยได้เมื่อนี้เป็นวันเสาร์เด้อค่ะ วันเสาร์ที่22ลาวพัฒนาจะออกวันที่24วันจันทร์ลงให้ก่อน2วันเอาไปไว้ฝันก่อน เลขลับนางฟ้าให้มารูด3กับ6 2ตัว4หาง35 37 68 69ตัวกันจะเป็น65แล้วก็33อย่าลืมเบิ่งนำเด้อนี่เห็นบ่ของเพิ่น แต่เสียที่บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะเนาะเพราะว่าเพิ่นเน้น7เม็ดเดียวไงพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เน้น7เม็ดเดียว แต่ว่าเพิ่นบัด ลืมเน้นบ่ตัวนี้เนาะมื้อนี้เน้นให้สองหางเด้นี่ อ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขลับนางฟ้าสองตัวเน้น สามตัวอ่านไปพ่อแม่พี่น้องบ่ทันอ่านเด้เนาะ สั่นแล้วเว้าไปแน่ละเจ้าก็หลงว่าติ สามตัวจะมี386 389 373สองตัวเน้นสองหาง35 37สามตัวเน้นสองหาง386 373เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าคันบ่เก่าบ่ปังก็อย่าว่ากันเนาะพ่อแม่พี่น้องจังซี่ล่ะมาดามว่าบ่ต้องไปค้นคว้าหาดอกเฮาสิคันดวงสิได้เฮ็ดจั่งใดก็ได้เมื่อวานเว้าคักคักเนาะพ่อแม่พี่น้องหมานอยู่มาดามก็ได้ไคแน่ พ่อ ไปวัดไปว่าพ่อบ่ได้ไปวัดไปว่าดอกพ่อแม่พี่น้อง พอได้หมานอยู่หมานอยู่อ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเลขลับนางฟ้าที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเพราะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุด ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามเด้อให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ